สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันนั้น ครูยุ้ยจะพาเด็กๆไปยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆลุกขึ้นมาค่ะ อ่าพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า ทั้งมงเยากะเลียงหมูซา เพื่อนชาวมงเขามีน้ำใจ เอาแค่หลอกมาให้เสมอ พูดจริงจังทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอที่น่ารักจริงๆ โอ้เอาแค่เลาะมาปะ อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินหอแพง โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอแค่แรง แก่นของเธอจะแดง แดงมือสีแค่รอ ลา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 
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ อ่าต่อไปเราไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เด็กๆ เด็กๆ สบายดีกันไหมคะ อ่าสบายดีกันใช่ไหมคะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของหนูน้อยสุขนิสัยดีนะคะ อ่าเด็กๆคะก่อนที่ครูปิ่นจะสอนนะคะครูปิ่นจะให้เด็กๆเนี่ยไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆฟังจบแล้วนะคะครูปิ่นจะถามนะคะว่าในนิทานเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะคะอ่าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เมืองอาหารดีเป็นดินแดนที่มีทั้งผักผลไม้ นม และอาหารต่างๆอุดมสมบูรณ์ ในเมืองนี้มีหมู่บ้านสองหมู่บ้านคือ หมู่บ้านคนตัวเล็กกับหมู่บ้านคนตัวโต และแล้ววันหนึ่ง พระราชาก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาขึ้นระหว่างสองหมู่บ้าน
หมู่บ้านคนตัวเล็กของเราต้องแข่งกีฬาชนะแน่นอน เพราะพวกเราวิ่งเล่นกันทั้งวัน เราต้องวิ่งได้เร็วกว่าคนตัวโตละสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
การแข่งขันก็เริ่มขึ้น เริ่มจากการวิ่งแข่ง
ชัยโย หมู่บ้านคนตัวโตชนะแล้ว
เป็นไปได้ยังไง ท่านทำยังไงถึงวิ่งแข่งชนะได้
เราจะบอกให้นะเพราะเรากินผักไงล่ะ ผักทุกอย่างทั้งเขียวและแดงทำให้เราร่างกายแข็งแรงกินแล้ววิ่งแข่งเข้าเส้นชัยผักนั้นให้ประโยชน์มากมาย
ต่อไปเราต้องกินผักทุกวันแล้วล่ะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรง
การแข่งขันต่อไปก็คือการกระโดดไกล
ชัยโยหมู่บ้านคนตัวโตชนะแล้ว
เป็นไปได้ยังไง ท่านทำยังไงถึงกระโดดได้ไกลมากเลย
เราจะบอกให้นะเพราะเรากินผลไม้ทุกชนิดทุกๆวันไงล่ะ ผลไม้หวานกรอบอร่อยกินบ่อยๆร่างกายสูงใหญ่ทำให้เรากระโดดได้ไกลผลไม้นั้นดีมีประโยชน์
ต่อไปนี้เราจะกินผลไม้ทุกวัน ร่างกายจะได้สูงใหญ่ แล้วก็กระโดดได้ไกลด้วย
การแข่งขันประเภทสุดท้ายคือการว่ายน้ำแข่งกัน
ชัยโยหมู่บ้านคนตัวโตชนะอีกแล้ว
ท่านทำยังไงนะ ถึงได้ว่ายน้ำเก่งจัง
เพราะเราดื่มนมทุกวันนะสิ ฉันดื่มนมรสหวานหอมมันทำให้ฉันว่ายน้ำว่องไวนมนั้นมีประโยชน์รู้ไหมนมทำให้ร่างกายเติบโต
ต่อไปนี้เราจะดื่มนมทุกวันให้ร่างกายเติบโต
เมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นลง หมู่บ้านคนตัวโตก็เป็นผู้ชนะและได้รับถ้วยรางวัลจากพระราชา
อ่านิทานก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปครูปิ่นก็จะถามเด็กๆนะคะอ่านิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ อ่าเมืองอาหารดีใช่ไหมคะ แล้วในเมืองอาหารดีเนี่ยมีของกินอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าก็จะมีผักผลไม้ แล้วก็นมใช่ไหมคะ แล้วในเมืองอาหารดีเนี่ยมีกี่หมู่บ้านคะ อ่ามีสองใช่ไหมคะ ก็คือหมู่บ้านคนตัวโต แล้วก็หมู่บ้านคนตัวเล็กใช่ไหมคะ อ่าแล้วเวลาที่มีการแข่งขันกีฬาเนี่ย หมู่บ้านไหนคะที่ชนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า ก็คือหมู่บ้านคนตัวโตใช่ไหมคะ แล้วที่หมู่บ้านคนตัวโตชนะเนี่ยเพราะอะไรคะไหนเด็กๆเราบอกครูปิ่นสิ อ่าเพราะว่าหมู่บ้านคนตัวโตเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้แล้วก็นมใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆอยากมีนะคะ เด็กๆก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ก็หนึ่งนะคะก็จะเป็นโปรตีนนะคะ ก็จะพบในเนื้อสัตว์ นม ไข่ แล้วก็ถั่วนะคะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะเป็นพวกข้าว น้ำตาล แป้ง มัน แล้วก็เผือกนะคะ ต่อไปหมู่ที่สามนะคะ ก็จะเป็นวิตามินนะคะ ก็จะพบในผักผลไม้นะคะ ต่อไปหมู่ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเกลือแร่ ก็จะพบในผักแล้วก็ผลไม้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องทานผักผลไม้ให้เยอะๆนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นหมู่ที่ห้านะคะ ก็คือไขมันนะคะ ก็จะพบในน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปลา อ่าเริ่มที่ อ่าหมู่ที่ห้านะคะ ก็คือไขมันนะคะ ก็จะอ่าได้มาจากพืชและก็สัตว์นะคะ เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว กะทิ แล้วก็เนยเป็นต้นนะคะ ถ้าเด็กๆอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เด็กๆก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆตัดภาพผักผลไม้อาหารแล้วมาแปะในจานให้สวยงามนะคะเด็กๆ นี่นะคะคุณครูก็จะมี ผักผลไม้อาหารนะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เด็กๆตัดทีละชิ้นแล้วก็มาแปะในจานเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ อ่าแบบนี้นะคะเด็กๆนำมาแปะทีละชิ้นแบบนี้ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะข้างล่างนะคะ และระบายสีขอบจานให้สวยงามด้วยนะคะ เอาต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาคณิตนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านตัวเลขและเขียนตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามนะคะ เอาเด็กๆมาดูสิคะว่านี่คือเลขอะไรคะเด็กๆ อ่าเรามานับดาวพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ใช่ค่ะ นี่คือเลขแปดนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า eight นะคะ เด็กๆ ครูจะเขียนให้เด็กๆดูนะคะอ่าเริ่มจากตรงนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆลากลงมานะคะ ลากลงมาแบบนี้ ลากลงมาข้างล่างก่อน แล้วค่อยๆโค้งขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเขียนให้ครบทุกตัวและระบายสีดาวให้สวยงามนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ